rune มันแพงพี่ก็อยากให้แบบว่าตัดสินใจกันดีๆเวลาจะซื้อ rune นะครับก็มันแพงมากๆมันแพงเลยนะยิ่งสายฟรียิ่งแพงนะครับก็ใครจะอยากรู้ rune อะไรใช้แล้วดียังไงถ้าพี่ใช้อยู่พี่อธิบายให้ฟังได้หมดทุกอย่างนะครับพี่ พร้อมจะแชร์ทุกอย่างให้เกมมาเล่นกันสนุกสนานนะครับเพราะ rune มันแพงมากทำผิดสายชีวิตเปลี่ยนเลยนะเจอตาอีกแล้วว่ะตามันแม่นจังวะกดเจอพี่ตลอดซันนายได้ 60% เนาะนายออกจากแก๊งเราไปเลยแก๊งเรา 50% ตูตูด
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
ก็แล้วผมยัง steal ติดมือเลยเล่นเจอพี่มาสารพอดีกำลังแพ้ <laughs> สำลักน้ำลายเลย <laughs> ก็แล้ว steal ติดมือเลยเหรอเพื่อนจิตใจแตกสลาย <coughs> สำลักน้ำลายเลย เจอกอและ steal ติดมือจิตใจผมนี่แตกสลายเลยฮะ แต่ติวเล่นไง ว่าไงติวเล่นไงตอนแรกจะเลี้ยงสติวเล่นไงโดน สวัสดีครับอธิกร
まぐれがあるか。
พลาดแล้ว
勝つ。
เอ้าทำไมไม่รบกวนวะ
絶対勝つんだ。
ตาแขนสั้นพี่มาสารบอกหัวจะปวด ซัดเลยแล้วกัน เจอมากี่วะโชว์ท่าหล่อเท่ไม่ได้ดิ ไม่เป็นไรอุ้ยตากูมันกระโดดมาหลบได้ เต็มมือเลยครับตำแหน่งไม่ถูกต้องทั้งคู่อ่ะเชื่อ <laughs> กระโดดพร้อมกันสวัสดีครับไฮกี้ สับ ดีครับเคน นายโนหนึ่งทุกวันเลยนะเราเนี่ย
まぐれがあるか。
สวยตะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็พลาด ไม่ได้ steal ด้วยจ่ายไปเข้ามือผมเอง ซัดเลยแล้วกันไปไหนเรามากี่ เพื่อนโกรธแล้ว เพื่อนโกรธแล้วมากี่ <laughs> เพื่อนโกรธนายแล้วโอ้โหแล้วตบหัวโยกเลยว่ะจังหวะนี้
上等だ。
โอ้โหแล้วซ้ำไปหนึ่งดอกเดี๋ยวหาว่าไม่ใช่ของจริง อ่ะ ซัดเลยแล้วกัน เออ ทั้งวันอ่ะ <laughs> เก่งจังวะวันนี้ไวน็อตเล่นเก่งมากเลยว่ะ ยังไม่เจอคู่ต่อสู้ที่เท่าเทียมสินะอุ้ยพื้นเลื่อนแล้วไม่มีอันติ
なめんなよ。
โดนสกรีนก็โดนเลยครับพี่
どうした
สองสกรีน
5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
ผ่านมาได้ก็ให้มันรู้ไปกดหัวใจด้วยว่ะ <laughs> มีคนรักเรา หลบได้
まぐれがあるか。
หลอกตาได้แค่ทีเดียวนั่นแหละ <laughs> ซัดเลยแล้วกัน
リバウンド桜木。もう手加減はいらんぞ。
อย่าอย่าอย่าโอ้ยเกือบโดน ตำแหน่งเขาดีนึกว่าโดนแล้วดีนะมันติดท่าดัง หลบได้ ถ้าติดท่า layup น่าจะโดนเมื่อกี้ หลอกหลอกอุ้ย อุ้ยล่วงเลยวะ <laughs> หน่วยต่อต้านอากาศยาน ตกเสียหลักเลยไป
上等だ。
ต้องงานลืมเปิดไอ้การันตีลง
俺を信じろ。
ลืมเปิดมันไกลมันยิงไม่ลง
まぐれがあるか。
อุ้ยสวยว่ะช็อตนี้ แต่นี้เราชิลเลยนะครับเพื่อนเล่นอย่างโหด
リバウンド王
ไม้ตายพร้อมแล้ว
桜木。
ขอบคุณครับ
こいつ。
โอเค นี่นะ เป็นไง
これが
ธรรมดา
俺の本当の姿だ。
ผมไม่รู้ว่าคอนเทนต์อะไรดีอ๋อนายยังไม่ได้คิดคอนเทนต์ใช่ไหม จะล่อลวงพี่ไปแกล้งใช่ป่ะ
なめんなよ。
แบบวันนั้นอะ ชวนพี่ไปแกล้งสร้างห้องเล่นกันขำๆมาล่ะโยชิดะ เอาปะ
天才。
พี่จะไปใช้สนามของพี่มาสารอะเอาให้ตาบอดกันไปเลย
ナイスパス。
<laughs> จุ่ม
どうした。5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
แพทนี้ steal เดือดจัดใช่ครับ patch นี้สำหรับตัวที่มีพรสวรรค์ steal หรือไม่ได้เป็น PG นะครับ patch เนี้ยถ้าดักทางบอลเป็นนับ stack steal เป็นนะครับผมระดับหนึ่งก็สามารถ steal ได้เลย แจ่มๆเลยอ่ะก็นอกจากซวยมันถึงจะไม่ติดนะมันเป็นโอกาสติดนะครับ
負けねえ、負けねえぞ。
คนมันแม่นอ่ะทำไงได้ สับสอง
王者の勝利に疑いの余地はない。
เอาป้าโยชิดะสร้างห้องป้า แน่โชว์ท่านี่ไงจูนินล่วงไปเลย <laughs> มาคีบอกว่าจะเล่นลิ้นกับผมครับ
10 年早いわ。青変だ。
ผมไม่ได้อ่อนนะ
まぐれがあるか。
เออ นายมาทำลงมาเลี้ยงมากิจูนินเลยมานี่ไงตบเสียหลักไปดิ สับสองผ่านตลอดจริงวันนี้
天才桜木本領発揮だ。
เออ
天才爆発。
เออ12แต้มเขาไม่น่าทันนะแบ่งบอลคนอื่นเล่นมั้ง ไม้ตายพร้อมแล้วเก็บไว้ให้เล่นอย่าไปให้ไปใช้เกมหน้า
上等だ。
ไม่ให้ไวนอตเก็บไว้เล่นเกมหน้าแล้วโซยัดล่วงไปเลยนะครับจังหวะนี้แล้วโอ้ดักสับสองไป อย่างเดือด จ้วงยับใช่ครับถ้า steal ถูกจังหวะมันจะจ้วงเอ้ยมันจะติดบ่อย
まぐれがあるか。
มันเหมือนมี stack steal อ่ะ
リバウンド桜木。
แต่ถ้าเป็น PG น่าจะนับง่ายกว่านี้ถ้าเป็น SG บางทีมันก็ ไม่ค่อยติดถ้าเจอตัวคุมเกมเยอะๆนะครับ
ナイスプレーだ。
โดนไปเด้ เออ ตบให้ร้องไปเลย เอาให้ร้องกันไปเลย สวัสดีครับจาม ไม่ได้เล่นเกนชินครับ พี่ตั้มแม่นเกินตานี้ธรรมดาพี่เจอมากี่ไง สามเป็นลง สบายๆอยู่แล้วบวก30เองอ่ะถ้ามันบวกน้อยนิดกระจิตลิดอย่างงี้วะ แพ้ทีนี้มันแตกทีเท่าไหร่ไปเนี่ย